สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอม ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าโรงเรียนวานรนิวาสนะคะ มารอรับเด็กๆนะคะทุกคน เดี๋ยวรอน้องน้ำมนต์เนาะ เดี๋ยวรอเด็กๆออกมานะคะ เด็กๆก็กำลังจะทยอยกันออกมานะคะ แต่ยังไม่เห็นเด็กๆของเรานะคะ เดี๋ยวรออีกสักหน่อย มาแล้วนะคะ มาแล้วหนึ่งนะคะ แมวมองมอง มีมองมีมอง
แล้ว
สวัสดีครับ
อ้าวไม่มีใครมาเลยเหรอ
ยังครับ
ไม่มี
ทำไมวันนี้เลิกช้า
หึ
ทำไมวันนี้เลิกช้า
เลิกเร็วดีกว่า <laughs> เรียกว่าเลิกเร็วดีกว่า
เหรอ
ใช่ครับ
ปกติน้ำมนต์ กำลังบ่าย 3นี่จะโทรตามแล้วนะ
อืม
แต่วันนี้บ่าย 3:30แล้วนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ผมโทรหาแม่ตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ยังไม่ได้ออกมา
นี่จากจ้าไหมเนี่ย
สายชาร์จไม่น่าจะไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
น้ำมนต์
แล้วพี่นุ้มีแต่มันอยู่ข้าง
หลังจากที่ไปรับเด็กมานะคะ ก็มี FC นะคะ
นี่นะคะ FC
เอาขนมมาสมทบนะคะ
นำขนมมาร่วมวันเด็กด้วยนะคะ
มาร่วมในวันเด็กนี้นะคะเนาะ
นะ
โอ้ มาเยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หมดแล้วเนาะ
มาเดินทางมาจาก ด้วยสมุทรสาครค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำด้วยน้ำด้วยป้าทบ้าน
มีผลไม้ด้วยเนาะก็จะ ท่านจะมาจ้างรำด้วยเนาะเพราะว่าติดต่องานรำไว้
นี่นะคะมาแล้ว นี่นะคะ ขึ้นก็กำลังเก็บ ลำเลียงเก็บนะคะ เด็กๆก็คงจะดีใจเนาะจ้ะ มีน้ำด้วยนะคะ
ก็บรรจุใส่ กล่องพลาสติกใส่ไว้นะคะ
จ้า
ยัง
ดีบอก
ดีนี่
อันนี้
นี่นี่
ปุ๊
บอสมันจะได้เอาของล่างอีกนะ
อืม
ฝาปิดเลย
ได้มาเยอะเลยนะคะ
ลังนะ
มีใบสีมาด้วยนะคะ
เพราะว่าจะมีรำด้วยนะคะ น้ำนั้นมาไหว้นะปุ๊ น้ำแพ็คนั้นมาไหว้
มีบ่
เออ
ย่านี่กล้วยเหลือก็เก็บไว้ก่อน
จ้ามันเหลือเนาะ
ไม่อันนี้เหลือ
จ้า ก็ไก่แล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมผลไม้นะคะ
เพิ่นก็5 ลูกนะ พอไหม
พอค่ะ อันนี้คือผลไม้อะไรคะย่าไม่รู้เลย
กีวี
อ๋อ
ก็ซื้อที่นี่แหละบิ๊กซีนี่แหละ
เอา
ง่าย ก็ใช่ค่ะจอดตรงนั้นได้ค่ะได้
เอาไอ้นั่นมาก่อนไอ้นั่นน่ะลูกใหญ่
ว่าแล้วต้องเราต้องบูชาไอ้นี่
ใบสีอ๋อ มายะ ค่ะค่ะแล้วแต่เราค่ะเราจะเอาก็ได้นี่มาเอามาแล้ว ค่ะแล้วแต่ค่ะเราได้เพราะว่าใบสีหนึ่งคู่ก็ได้ใส่ที่อันนี้กันเลย อันนี้แก้บนเนาะ สำเร็จแล้วนะ โอ้ดีใจด้วย
ก็เลยมา พอดีวันงานนะไม่ได้มาก็ติดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เราขายของไง มาไม่ได้
อ๋อค่ะ
ให้ลุงมา สวัสดีครับ ครับดูทุกช่องเลย
เนี่ย แม่จ๋าอยู่นี่จะเพื่อนลืม
พี่แอนเอาอันนี้ออกมา
มีอันนี้ด้วย
เป็นตาม
พี่แอน
มีอันนี้ด้วย
ใช่ไหม
สองนะ
ยะเรายกเลย
เอาใส่วาลำคือบริเห็นเดิมสุดลำ
อาตมา
นี่แหละมานี่แหละ
นี่ จ้าจ้า ใบสีสองอันเนาะ
น้ำสองแพ็ค
ก็ จัดผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องพี่แอนทำไมไม่นอนว่าจะนอน
นะ นอนอะไร
เมื่อกี้ยังบอกว่าหมดเวลาแล้วจะไปแล้ว
ไม่เห็นนั่งหมอบยังไงขี่รถผ่าน
เดี๋ยวสักพักนะคะนางรำก็จะแต่งตัวรำกันนะคะ เดี๋ยวรอดู รำสวยๆนะคะ
ไปเรายกไปก่อนเบานุเจ้าเป็นผู้ชายยกไปให้หน่อย
อะไรคะ
บานุจะเป็นผู้ชาย
นี่ จะเป็นชายยกใบซีให้หน่อย
อะไรผู้ชายไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไร
หญิงแท่งๆค่ะ
เป็นหญิงข้างๆโอ้
ประทานพรให้ ร่ำรวยทรัพย์สินเงิน